สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการตัดผมนะครับ ของช่างเปิ้ลดิเลกบาร์เบอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการตัดผมนะครับ ทรง side part ปอมนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับ แบบละเอียดยิบเลยนะครับ ช่างใหม่ที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ มาชมได้นะครับ ก็จะไม่งงนะครับ เพราะวันนี้จะเป็นคลิปที่อธิบายได้ละเอียดมากเลยนะครับ อันไหนที่งงผมคิดว่าก็จะหายสงสัยได้เลยนะครับ หรือถ้าอันไหนงงก็คอมเมนต์มาถามช่างเปิ้ลได้นะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ คือการแบ่งผมนะครับ การแบ่งผมนี่สำคัญมากนะครับ แบ่งดีก็ตัดสวยเลยนะครับ ถ้าแบ่งไม่ดีก็ตัดเบี้ยวเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพื่อนๆหรือช่างใหม่นะครับ ลองดูได้เลยนะครับ การแบ่งผมนี่คือเราต้องใส่ใจและใส่รายละเอียดมากเลยนะครับ ต้องรู้ว่าจุดไหนจุดแสก จุดไหนแบ่งยังไงนะครับ แบ่งสวยก็ตัดง่ายด้วยครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการแบ่งผมนะครับ วันนี้ก็จะไม่หนีบกิ๊บนะครับ จะใช้เป็นหวีเหน็บเอานะครับ ทำไมถึงใช้หวี ถ้าเราลองใช้หวีนะครับ เราจะไม่มีรอยที่กิ๊บไปหนีบที่ผมนะครับ เพราะว่ารอยกิ๊บนี่บางทีนี่มันก็ลบยากนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้หวีขึ้นทรงนะครับ ช่างเปิ้ลก็จะถนัดเป็นหวีอีโต้นะครับ ถ้าเรียกกันง่ายๆก็หวีอีโต้หรือหวีใหญ่ แต่ช่างเปิ้ลจะใช้หวีออสเตอร์นะครับ หวีดำนะครับ มันจะขึ้นทรงสวยพอดีเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ถนัดครับ เราจะใช้หวีขาวขึ้นก็ได้ หวีอีโต้ขึ้นก็ได้ หรือหวีวอนขึ้นก็ได้ครับ หรือจะเป็นฟันรองขึ้นก็ได้ แล้วแต่ถนัดครับ ช่างแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราก็ซ้อนเอียง สี่สิบห้า นะครับ ขึ้นทรง ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดไปเลยครับ เราก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าเราจะขึ้นไม่สูงมากนะครับ ผมคิดว่าพอเข้าใจนะครับ ถ้าไม่พอไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ยินดีตอบเลยนะครับ ยิ่งช่างใหม่นี่ ผมเคยเป็นช่างใหม่นะครับ สงสัยมากเลยนะครับ อันนี้ก็เลยมาทำคลิปเพื่อที่จะตัวเองที่เคยสงสัยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ดูนะครับ อ่า ตอนนี้พอเราขึ้นทรงเสร็จด้วยหวีใหญ่นะครับ เราก็จะมาใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพื่อจะมาเชื่อมต่อกับที่เราเปิดทรงไปนะครับ เราจะใช้ปัตเตอร์เลียนไถเผินนะครับ ปัตเตอร์เลียนเราก็จะเอียง สี่สิบห้า นะครับ กินประมาณครึ่งฟันนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่กินเต็มหน้านะครับ ถ้ากินเต็มหน้า มันจะไปกินอีกฝั่งนึง เหลี่ยมทรงมันจะเพี้ยนนะครับ นี่ครับ เราก็สะบัดสะบัดเผินๆอย่าไปเลยขอบที่เราขึ้นทรงไว้นะครับเกณฑ์ที่เราใช้หวีใหญ่ปาดไว้นะครับ นี่ครับ เราก็จะสะบัดข้อคือเผินขึ้นนะครับเห็นไหมครับจะเผินขึ้นเราจะไม่กดหน้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะไม่เงานะครับ เห็นไหมครับช่างเปิ้ลจะเผินขึ้นนะครับเผินเผินฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับคือการกันขอบนะครับนี่สำคัญนะครับ การให้ตรงกันยังไงนะครับเราก็ดูเกณฑ์หัวเป็นหลักนะครับท้ายทอยเป็นหลักจะไม่เหมือนกันทุกคนแล้วครับจะสวยจะอะไรก็อยู่ที่ตัวเรานะครับว่าจะสวยยังไง กันตรงตรงไหนกันเล็กกันใหญ่ยังไงก็อันนี้ก็คือสอนกันไม่ได้ครับมันอยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ช่างเปิ้ลก็จะถนัดเวลาเรากันขอบแล้วนะครับก็จะเอาหวีเล็กมาเก็บนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับหรือจะมีเงานะครับ ใช้เพื่ออะไรเพื่อให้ผมมันมีเงามันจะสวยนะครับ ก็จะยากหน่อยนะครับก็ต้องหัดจับหวีเล็กหน่อยนะครับช่างใหม่ก็ต้องลองลองเอาหวีที่ปลายใหญ่ก่อนนะครับอย่าเล็กมากนะครับเดี๋ยวแหว่งซ้อมๆก่อนนะครับ อ่ามาถึงขั้นตอนต่อไปนะครับการตัดกรอบทรงนะครับ กรอบทรงคือ เราจะรีดผมออกมานะครับจะมีส่วนเกินของผมนะครับ ถ้ามันเท่ากันแล้วก็ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ เพราะว่าตัดไปแล้วมันจะแหว่ง มันจะมีเส้นผมออกมาเส้นสองเส้นที่เดออกมาหรือไม่มีเราขึ้นกรอบทรงตอนแรกถ้าเราขึ้นกรอบทรงนิ่งก็จะไม่ค่อยมีส่วนเกินนะครับ ส่วนช่างเปิ้ลก็จะถนัดหลังทุยนะครับหลังทุยแล้วก็จะ ดึงผมออกมานะครับเฉียงสี่สิบห้านะครับแล้วก็ตัดปลายออกนะครับ เพื่อเวลาหวีหลังมันจะออกทุยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับดึงยังไงต้องดึงเยอะๆนะครับ ตัดแค่ปลายนะครับ มันจะมี guideline อยู่นะครับ guideline ก็คือ ที่เราปาดไว้แล้วครับเราตัดแค่ประมาณที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับส่วนเกินนะครับ ย้ำนะครับส่วนเกินอย่าไปตัดส่วนเนื้อมันเยอะนะครับเอาแค่ปลายๆนะครับ พอเราหวีมันก็จะเข้าทรงเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเราก็ดึงออกมาเหมือนเดิมครับ รอบหัวเลยครับรอบหัวได้ก็รอบหัวเลยครับมันจะเป็นการเก็บรายละเอียดนะครับ ผมก็จะ มีระเบียบและสวยงามนะครับเวลาเราตัดไปส่วนล้นส่วนเกินเวลาลูกค้ากลับบ้านไปนะครับ มันก็จะไม่มีส่วนเกินเขาสามารถหวีเองได้เลยจะหวีทรงไหนยังไงก็ไปได้หมดครับมัน มัน มันไม่มีส่วนเกินอะคือมันไม่มีผมเดออกมานะครับลูกค้าก็จะติดครับตรงนี้มันคือรายละเอียดนะครับ ตัดแบบช่างเปิ้ลก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะนะครับ พอตัดกรอบทรงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาไดดูรายละเอียดอีกทีนะครับเพื่อให้ผมแห้งเพราะเมื่อกี้เราฉีดน้ำตอนตัดผมใช่ไหมครับ เราก็จะมาไดให้ผมแห้งนะครับ เพื่อดูความเรียบร้อยนะครับว่ามีเส้นไหนเด่ไหม เข้าทรงพอดีไหมนะครับเพื่อจะเป็นการซอยในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไดไปเลยครับ ไดไปเช็คไปนะครับมองไปว่าตรงไหนมันมีเหลี่ยมไหมผมตรงไหนหนาไหมอะไรเราก็สังเกตได้นะครับ นี่ครับมาถึงขั้นตอนการซอยผมนะครับซอยไปปลายนะครับไม่ต้องจกเข้าไปลึกนะครับ ถ้าเราจกเข้าไปลึกมันจะชี้เด่ออกมานะครับ ซอยแค่ปลายๆนะครับอันไหนเกินเราก็สับทิ้งได้เลยนะครับ เราก็จะไล่ซอยไปเรื่อยๆนะครับ ซอยให้รอบหัวนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับข้างหลังเราตัดปลายไปนิดนึงนะครับเราอย่าไปจกลึกนะครับถ้าจกลึกปั๊บมันจะยุบไปเลยนะครับหลังที่เราจะให้มันตัดทุยนะครับ ก็คือซอยแค่ปลายๆนะครับแค่ให้นึกภาพว่า มันละมุนลงมาผมครับปลายผม สับสักหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก็ได้ครับแล้วก็หวีดูนะครับ ช่างเปิ้ลก็จะใช้หวีเหน็บไว้ตลอดเลยนะครับช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยใช้กิฟนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องลบรอยอีกทีนะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับคนไหนที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องช่างเปิ้ลด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเราจะมาเอาผมด้านบนออกนะครับ คือหนึ่งถามลูกค้าก่อนนะครับว่าเอาออกเยอะไหมลูกค้าถ้าลูกค้า แล้วแต่เราเราก็ดูตามความเหมาะสมนะครับส่วนอันนี้ช่างเปิ้ลก็จะตัดตามสูตรที่ว่าเป็น side part นะครับข้างบนเราก็จะไว้หวีเซต เราก็จะตัดข้างบนออกนิดเดียวนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เซตผมนะครับ ตัดผมแล้วก็พอขึ้นช่อหน้าปุ๊บเราก็ไล่ไปหลังเลยครับเราก็จะเอาเกณฑ์ข้างหน้าไล่ย้อนกลับไปหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่พอถึงช่วงเอียงนะครับดูขยับเห็นไหมครับเราจะขยับตัวนิดนึงเราจะไม่ยืนข้างหลังนะครับเราจะยืนเบี่ยงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะงัดผมมาตัดนะครับไม่งั้นมันตัดไม่ตรงนะครับ เวลาเราเซตมันก็จะเฉียงขึ้นมาพอดีนะครับถ้าเรายืนเอียงถ้าเราไม่เอียงมันก็จะตรงขึ้นมาอย่างเดียวเลยนะครับ ตัดส่วนปลายออกนะครับ หวีเช็คดูครับว่า โอเคไหมดูส่วนเกินถ้าได้ก็โอเคนะครับ ตัดไปปลายนะครับไม่ต้องตัดลึกมากนะครับยิ่งผมเส้นใหญ่ดีดเด้งนี่ตัดเยอะนี่เด้งเลยนะครับ นี่เราก็มาไดเช็คผมอีกทีนะครับด้านบนนะครับเมื่อกี้เราไดเช็คด้านข้างนะครับ เมื่อเราตัดผมด้านบนเราก็ต้องมาไดเช็คด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ไดไปเรื่อยๆครับ มันจะหลายขั้นตอนหน่อยนะครับถ้าเราจะตัดผมทรงแบบพวกคลาสสิกแบบ พวก side part พวกปอมปาดัวพวกอะไรเงี้ยครับมันจะ หลายขั้นตอนมากเลยนะครับขั้นตอนต้องเป๊ะมากๆนะครับถ้าไม่เป๊ะก็ยกไม่ขึ้นอีกนะครับข้างหน้า ไม่เป๊ะข้างบนก็ เหมือนว่ามันมันมันมีรอยติดขัดนะครับมันจะไม่เรียบเสมอนะครับผมข้างบนเวลาเราเซตนะครับ นี่ครับก็จะไดทำทรงไว้ก่อนนะครับเราจะยกข้างหน้านิดๆนะครับมันเป็นทรง side part นะครับไม่ปอมจ๋านะครับ คือก็เป็นทรงประมาณเรียบร้อยนะครับทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับคือซอยด้านบนนะครับ นี่แหละครับอันนี้สำคัญนะครับทรงนี้ เราจะซอยเป็นช่อๆนะครับเราจะไม่ซอยแบบว่าใช้หวีปาดแล้วก็ซอยไปเลยนะครับเป็นหน้าๆนี้เราไม่ได้ซอยอย่างนั้นนะครับ เราจะซอยแบบ point นะครับ point แทงลงไปนะครับ เห็นไหมครับ เอียงสี่สิบห้าแล้วก็ point แทงลงไป เพื่อให้เส้นผมเรียงสวยนะครับอันนี้เวลาเราเซตผมจะสวยเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับตอนหลัง ถ้าเราซอยไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะไม่ค่อยสวยนะครับถ้าทรงแบบพวกนี้เราต้องซอย point แบบนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ช่างนะครับแล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะครับแต่ช่างเปิ้ลถนัดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับช่างเปิ้ลก็จะใช้หวีมาเกียร์ช่วยกันเกียร์สองอันแล้วก็เหน็บไว้นะครับ อาจจะตะกุกตะกักบ้างนะครับไม่เป็นไรครับ มันก็จะง่ายต่อการการการเก็บรอยพับของกิฟนะครับหวีจะง่ายกว่า หวีจะไม่มีรอยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ช่วยกันหวีหวีหวีแล้วก็ดูตรงไหนถ้ามันยังหนาอยู่เราก็ไปซอยต่อถ้าไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมหน้าก็ดึงลงมาซอยให้ผิวหน่อยครับ ซอยแค่ปลายๆนะครับ เพราะว่าส่วนความยาวอะไรเราตัดเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้ก็ให้เหลือแค่ความพลิ้ว สำคัญครับทรงพวกฝรั่งนะครับมันมันจะใช้ความพลิ้วเป็นหลักนะครับ ความยาวอะไรเราได้หมดแล้วเราก็ไม่ต้องไปจกอะไรมากเดี๋ยวมันจะเพี้ยนนะครับอันนี้เราก็ได ไดเพื่อดูว่ามีตรงไหน หนาอีกไหม ไดแล้วเข้าทรงไหมเริ่มเข้าทรงแล้วเห็นไหมครับถ้าเราซอยพอดีมันจะเข้าทรงเองเลยนะครับมันจะไม่ต้อง มา ตัดอีกนะครับ มันจะเซ็ตง่ายด้วยครับ นี่ครับเห็นไหม เราก็จะใช้ grooming นะครับฉีดเข้าไปหรือน้ำยายกโคนอะไรก็ได้ครับที่เรามีนะครับ เพื่อให้ผมมันพลิ้วหน่อยนะครับ เพื่อมันจัดทรงง่ายหน่อยนะครับ เห็นไหมครับช่างเปิ้ลก็เริ่มไดเข้าทรงแล้วนะครับตอนนี้จะไดเข้าทรงแล้วนะครับ ข้างบนที่ช่างเปิ้ลพอยต์ไปเมื่อกี้นะครับเรามันก็จะสวยเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูได้เลยครับ ขั้นตอนมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครทำได้มันก็จะละเอียดมากเลยนะครับลูกค้าจะติดเลยครับถ้าตัดแบบนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบไม่ชอบนะครับแต่ช่างเปิ้ลตัดลูกค้าก็ชอบอะครับเพราะว่ามันละเอียด อ่า pomade ที่ช่างเปิ้ลใช้นะครับก็จะเป็นของลูเซลนะครับ ก็จะใช้ตัวเขียวกับตัวเทานะครับเพื่อเซตผมตัวเขียว สร้างความธรรมชาตินะครับตัวเทานี่เป็นตัวหนึบนะครับเพื่อให้ผม เหนียวหนึบสวยแล้วก็เรามาผสมกันก็จะเป็นหนึบแล้วก็เงาสวยเป็นธรรมชาตินะครับ อย่างละปลายนิ้วนะครับ มาก็มาใส่ผมเลยครับเซตเลยทีนี้ เห็นไหมครับ ขยี้ขยี้เข้าไปให้ถึงโคนให้ถึงปลายผมนะครับยิ่งลึกยิ่งดีนะครับ ขยี้ไปเรื่อยๆครับทรงที่เราไดไว้แล้วไม่เป็นไรนะครับ ไม่เสียทรงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาหวีเซตอีกทีนะครับ ขยี้ยิ่งเยอะยิ่งดีครับพวกนี้มันจะทำให้มันหนึบนะครับ มันเป็นน้ำมันนะครับไม่ใช่เจลนะครับไม่ใช่เจลเหนียวๆนะครับ เราจะใช้หวีซ่อมเป็นหวีที่เซตนะครับหวีซ่อมนี่ก็จะเป็นหวีตระกูลของพวกว่า ไอเซตผมพวกคลาสสิกนะครับหวีซ่อมนี่ ยิ่งหวียิ่งแน่นนะครับยิ่งหวียิ่งแน่นคือผมเราจะแน่นและสวยและเงามากเลยนะครับ เวลาเราใช้หวีซ่อมหวีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราจะหวีบนก่อนให้ได้ทรงนะครับแล้วเราก็มาปาดข้างก็ได้นะครับ แต่ช่างเปิ้ลจะหวีให้รอบๆก่อนนะครับรอบๆข้างบนข้างหน้านี่จะไว้ที่หลังเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นเก็บที่หลังเลยเพราะข้างหน้ามันจะง่าย หวีข้างกลางข้างกลางเสร็จไล่ข้างไล่ไปเรื่อยครับนี่ข้างหน้าแล้วนะครับ ข้างหน้าเนี่ยมันจะ ง่ายมากเลยครับมันจะไม่ยากมันจะอยู่ที่เราครับเราจะเอายังไงเราจะเนียบๆหรือยังไง แต่ช่างเปิ้ลจะเล่นแบบเนียบๆนะครับอ่า เสร็จแล้วนะครับ ทรงผม side part ปอมครับยกหน้าหน่อยๆนะครับ นี่ครับหรือลองทรงสูงบ้านเรานี่แหละครับ แต่เราก็ผสมผสานไปนะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับหนุ่มออฟฟิศนะครับอย่างนี้สบายๆเลยครับเห็นข้างบนไหมครับที่ตัดไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดรับชมครับ